สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มีทรัพย์ ฝากทุกท่านกด Like กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องไว้ด้วยนะครับ หมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่ในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย คือราศีอะไร โหรฟันธง หมอลักษณ์ เรขานิเทศ เผยดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีใดในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย ผ่านรายการศึก สิบสอง ราศีฟันธง กลับมาแล้วกับการทำนายดวงชะตาทุกวันอาทิตย์ รายการศึก สิบสอง ราศี หากใครพลาดวันนี้ ไบรท์ทีวี สรุปมาให้แล้ว โดยหมอลักษณ์ เรขานิเทศเผย ดวงปี สองห้าหกหก ราศีในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย ผ่านรายการ สิบสอง ราศี ดวงปี สองห้าหกหก หมอลักษณ์ เรขานิเทศ หรือหมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่ศัลยกรรมพารวยคือราศีเมถุน เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม และราศีตุล เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย เวลาศัลยกรรมแล้ว ถ้ามันลงล็อกนะ ไม่ได้หมอเถื่อนนะ วางแผนและศัลยกรรม จมูก หน้าผาก อะไรต่างๆ ใบหน้า ข้อแรกเลยนะ ความสุขใจ สบายใจ ผู้ทำศัลยกรรม มันดูดี สบายตา ต้องเรียบร้อย น่าดูน่าชม เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งเหล่านี้มันสร้างให้เกิดรายได้สำหรับคนในอาชีพ อาชีพที่ต้องพบปะ ให้บริการ เจอผู้คนที่ทำให้ดูน่าดูน่ามอง แต่หลังจากนั้นต้องมีเรื่องของ มัทุรสวาจา เป็นเรื่องสำคัญที่นำพาให้เกิดการร่วมมือก่อให้เกิดรายได้ ช่วงนี้นะเด่น ศัลยกรรมพารวยให้ตัดสินใจได้เลย ไม่ต้องคิดมาก ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก ศัลยกรรมแล้วไม่พลาดเข้าล็อกตามที่ปรารถนา ลัคนาราศีกุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยอาจารย์ลักษณ์ ราชสีห์ ดูดวงลัคนาราศีกุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงรายปี การงานการเรียน การเงิน ความรัก และสุขภาพของชาวราศีกุม ลัคนาราศีกุมมีโชคใหญ่ รวยประสบความสำเร็จเป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรือง การเรียนการงานลุยได้เลย สู้สุดตัว กำลังมีเท่าไหร่ งานที่คุณอยากทำสามารถทำได้หมด คิดหวังสิ่งใด อยากให้เป็นอย่างไร ทุกอย่างจะลงล็อก ลงตัว และโดดเด่น ตั้งแต่สิงหาคมกันยายน พระราหู ประทานพร ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสประสบความสำเร็จ การเงินมีราชาโชค จะสมหวังดังปรารถนา ลุยสู้สำเร็จ หาเหรียญพระราหูเสริมชะตาราศีให้ดียิ่งขึ้น การเงินเป็นราชาโชค หลัง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโอกาสรวยมาก รวยแบบพระราชา รวยมั่งคั่งขอให้สู้ ความรักคู่นั้นจะมีอายุน้อยกว่าตัวเอง หกถึงเจ็ด ปี คู่จะเป็นคนหยิ่งทะนงตน เจ้ายศเจ้าอย่าง คู่เด็กกว่าและหน้าตาดี สุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วง ดวงชะตาดีแล้ว สี่ราศี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ลักษณ์เผยชีวิตมีเกณฑ์รุ่งเรือง รุ่งโรจน์สำเร็จทุกประการ สี่ราศีชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง มีความสำเร็จอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เผยดวงชะตาสี่ราศีเด่น เรื่องความสำเร็จภาพรวมดี หมดเคราะห์หมดโศก ราศีที่อมทุกข์มานานปี สองห้าหกหก จะได้รับการคลี่คลาย ซึ่งอาจารย์ลักษณ์เผยกับรายการไทยรัฐทอล์ก ราศีเมษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีเมษเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่รุ่งโรจน์ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ฟันธง ราศีเมษเป็นราศีเดียวกันกับดวงเมืองและดวงโลก ถ้าบ้านเมืองดี คนเกิดราศีเมษดวงดี ถ้าบ้านเมืองแย่ คนเกิดราศีเมษดวงตกด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น บนการเปลี่ยนแปลงต้อง Change Innovation Idealist และ Freedom ต้องมีสิ่งเหล่านี้ในตัวเองต้องมีความหวังและกำลังใจ คนเกิดราศีเมษก่อนวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชีวิตจะยากไปซะทุกอย่าง แต่หลังวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสบดีโคจรทับลัคน์จะมีโอกาสประจักษ์ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มีการสอบเข้าเรียนต่อก็สำเร็จการงานดีฟันธง ราศีถัดมาราศีเมถุน เป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จฟันธง เพราะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีเมถุน ถ้าจะลำบากตายก็ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะปีนี้คุณรอดแล้ว เนื่องจากดาวเสาร์เล็งดวงชะตาเหมือนตบหูซ้าย ราหูทับเหมือนตบหูขวา แล้วมีเหล็กหล่นใส่หัวอีก เจอเหตุการณ์มากมาย ทั้งย้ายบ้าน ตกงาน ทะเลาะกับแฟน เพื่อนโกง พ่อแม่ป่วย ทุกข์ใจ ทุกข์กาย ชีวิตจะเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เอง ที่มีการย้ายของดวงดาวหลายดวง โดยเฉพาะดาวราหูและดาวพฤหัสบดีโคจรในมุมดี เพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่รุ่งโรจน์บนความสำเร็จ ดาวพฤหัสบดีจากกัมมะสู่เรือนลาภะ และมีตำแหน่งเป็นราชาโชคดังนั้นต้องเริ่มต้นทำอย่ารอ ราศีถัดมาราศีกรกฎ เป็นปีแห่งการหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ชีวิตการงานรุ่งโรจน์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วหลังจาก สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงการงานจะโคจรดีไม่มีถอยหลังเลย เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกรกฎที่กำลังมีปัญหา จงทำงานต่อไป อย่าไปทุกข์ ทำให้ดี ทุ่มให้สุดกำลัง ชีวิตกำลังจะเข้าล็อกแล้ว หลัง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะเป็นราชาโชค ยิ่งรุ่งโรจน์สำเร็จ แล้วมันมาจากเรือนสุภะ หมายความว่างานที่เคยเป็นปัญหาจะสำเร็จ ราศีถัดมาราศีสิงห์ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง หลังเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีภาระยิ่งใหญ่ และหลังเดือนเมษาไปแล้ว ชีวิตจะรุ่งโรจน์ ฟันธง คำว่าภาระยิ่งใหญ่ หมายถึงการลงทุน การเริ่มต้นชีวิตคู่ ดาวการเงิน ต้องระวังในช่วงเดือนเมษา สิงหา กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะดาวพุธมันวิปริต พัก การดูรวมในภาพรวมนั้น ถ้าในวันที่เราไม่มีเงินแล้วเจอเหตุการณ์ใหญ่ เช่นไฟไหม้บ้าน ชีวิตก็ต้องเดือดร้อนเป็นแน่ แต่ถ้าวันที่เรานั้นพอมีสติปัญญา ต่อให้ไฟไหม้บ้าน มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น เราก็สามารถรับมือได้อย่างสบายๆ เพราะฉะนั้น ดวงชะตาราศีสิงห์มันพลิกดีตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว อยู่ยาวจนถึง สามถึงห้า ปีเลย
เปิดคำทำนายหมอลักษณ์จับตาดาวย้ายดวงเมืองพ้นเคราะห์ ดาวยกย้ายครั้งใหญ่ดวงเมืองประเทศไทยที่หลายคนมักจะอ่อนสั่นขวัญแขวนเวลาฟังเรื่องดวงเมืองที่ส่วนใหญ่คำทำนายมักจะไม่ค่อยมีเรื่องดี แต่หมอลักษณ์ราชสีห์ได้ดูดวงเมืองโดยพูดผ่านรายการ แบบสวนกระแสให้เตรียมตัวเลิกป่วยใจหลังดาวย้ายครั้งใหญ่ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดและให้เตรียมตัวเปลี่ยนไปกับอะไรใหม่ๆและทุกสิ่งอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราปฏิบัตินั่นเอง โดยในปีนี้ดวงประเทศไทยจะดีมากสำหรับคนรู้ เลิกป่วยใจ ฟันธงมันแย่มากี่ปีแล้ว ถ้าแย่ต่อไปคนไทยจะอยู่กันยังไง และไม่ใช่ว่าพูดแค่ว่าดี แต่มันเกิดจากดาวสี่ดวงย้าย ดาวโคจรรอบพระอาทิตย์เป็นวงกลมถูกต้องไหม ในขณะที่ดาวโคจรในรอบ แปดสิบสี่ ปี ดาวมฤตยูจะโคจรทับดวงเมืองที่อยู่ราศีเมษอยู่ครั้งหนึ่ง เจ็ด ปี และโคจรมาทุก แปดสิบสี่ ปี มฤตยูที่ทับดวงโลกและดวงเมืองจะมีสี่คำเกิดขึ้น ตามนิยามของสมเด็จธงชัย วัดไตรมิตรคือ เช้ง เปลี่ยนแปลง อย่าติดกับอะไรเก่าๆ เคยมีผลประโยชน์เก่าๆ ต้องเปลี่ยนไปตามยุค เปลี่ยนรูปแบบการค้า เรียนรู้อะไรใหม่ๆ สอง Innovation นวัตกรรมต้องเรียนรู้ เรียนรู้ไม่เป็นก็หาคน มีความสามารถมาช่วยบริหาร สาม Idealist มีความคิดแปลกใหม่รู้มากเห็นมากฟังมาก ใครเขาทำอะไรกันบ้าง สี่ Freedom อิสระเสรี ไม่ใช่ จิตยึดติดกับเรื่องนี้คนเราต้องเปลี่ยนไปตามเวลาตามอายุ อย่าเป็นเหมือนไดโนเสาร์ที่ตกยุค รอบนี้มฤตยูโคจรทับดวงเมือง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จะสิ้นสุดวันที่ แปด มีนาคม มฤตยูที่ทับดวงเมืองดวงโลกจะไปแล้วไปลับไม่กลับมาแล้วจ้ะ อย่างในช่วงสิ้นปี อาจารย์ลักษณ์จะจัดกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปี แต่ปีนี้อาจารย์ไม่จัด เพราะอาจารย์กลัวโควิดระบาดในเชิงประปราย ในช่วงรอยต่อของมฤตยูย้อนมา มันจะก่อให้เกิดการระบาดของเชื้อโรค ดาวเสาร์ย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม หมายความว่าเสาร์ย้ายจากความเป็นเกษตรที่หมายถึงความมั่นคงก็จริง แต่เป็นความมั่นคงที่ต้องเหนื่อย ต้องดิ้นรนต่อสู้ แต่วันที่หนึ่งมีนาคม ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนคู่มิตร มันจะง่ายขึ้น มีโอกาสสำเร็จมากขึ้น และวันที่แปดมีนาคม มฤตยูย้ายอีกจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภ ย้ายออกพ้นชะตาบ้านเมือง ดังนั้นทุกคนก็ต้องมีกำลังใจ ดาวความตายมันกำลังไป แต่หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัส ยกจากราศีมีน ซึ่งเป็นเกษตร เกษตรแปลว่าต่อสู้ดิ้นรน เมื่อยกจากราศีมีนไปเมษ จะเป็นราชาโชค มันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สำเร็จง่ายขึ้น ทำหนึ่งได้สิบ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของปีนี้ดาวราหูยกย้ายจากราศีเมษสู่ราศีมีน ย้ายจากสภาพที่รวดเร็วรุนแรง ลดพลังไปอยู่ในเรือนครู แต่อยู่ในเรือนคู่ค้าขาย ดังนั้นการค้าขายการท่องเที่ยว ธุรกิจบันเทิงก็ดีขึ้น